ขอองค์พ่อได้โปรดประทานพรให้การเงินเปิดดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดลูกจะนำเงินไปสร้างบุญกุศลสร้างบารมีสร้างกรรมดีต่อไปมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ขาดมือมีช่องทางสรมาหากินจเจริญรุ่งเรืองไม่หมดไม่เจ็บไม่จนขอให้ข้ามพ้นอุปสรรคและเห็นทางแห่งโชคทันตาสาธุสาธุสาธุ